แล้วทำไมอะทำไงให้ลูกค้าเข้ามาเป็นลูกค้าประจำมาหาเราเรื่อยๆ
ในฐานะ เบียร์เทนเดอร์ ครับไม่ใช่ owner นะอย่างแรกเราก็ดูแลลูกค้า ตามมาตรฐานของร้านและของอาชีพเราด้วยซื่อสัตย์ต่อลูกค้าก่อน
อืมๆครับ
เขาอยากได้อะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรตรงไหน ต้องบอกกันตรงๆเราอยากขายของอยู่แล้ว
อืม ครับ
นู่นนี่นั่นเบียร์เต็มร้านเลยอยากขายเยอะแต่บางทีผมก็ไม่ matching กับลูกค้าบางกลุ่มหรือบางคนจริงๆทีนี้จากเป็นลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่
อืม
ก็ต้อง พูดคุยกับเขา
อืม
แล้วก็สังเกตพฤติกรรมของเขาว่าเฮ้ยลูกค้าวันนี้มา1รอบแล้ว2รอบ3รอบแล้วเขาชอบกินอะไรไม่ใช่แค่เบียร์นะหมายถึงว่า
อื มๆเราก็ต้องจำให้ได้เนาะ
ชอบนั่งตรงไหนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยชอบนั่งบาร์หรือชอบนั่งโต๊ะมุมนู้นชอบนั่งที่
อา อือฮึ
เงียบๆอะไรเงี้ยลูกค้าก็แต่ละคนคือเราจัดการให้เขาสบายใจอ่ะเขาจะกลับมาอีก
อืม อือฮึๆ
เขาก็เหมือนเข้ามาแล้วเขารู้ว่าโอเคนี่เหมือนพื้นที่ ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบดูแลเขาให้แบบพยายามทำให้ได้มากที่สุดแล้วกันเขาเข้ามา เครียดๆหรือแบบมีเรื่องอะไรเข้ามาแล้วเขากล้าพูดกับเราก่อนเราแบบรับฟังพูดคุยกับเขาปุ๊บมันสร้างปฏิสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวเขาสบายใจที่จะกลับมาก็นี่แหละวิธีการลูกค้าประจำแล้วก็ของผมมันมีหลายเลนส์อ่ะมันมีลูกค้า
อืม อืมอืม
เรื่องของอายุด้วยใช่ไหมลูกค้าใกล้เคียงกันนี่สบาย มันมีเรื่องความสนใจที่ใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเรื่องเบียร์เรื่องกีฬาเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอเราเริ่มพูดคุยกันไปปุ๊บเดี๋ยวมันไปต่อได้ง่ายๆลูกค้าที่แบบ
อืม
อายุเยอะกว่าเราใช้คำว่าเยอะกว่าเราเนาะหรือแบบมาเป็นครอบครัวแล้วก็ที่เขาอีกแบบนึง
อืม อืมๆ
เราจะให้ความสะดวกสบายเขามีอันนี้หมดอันนี้ไม่มีอันนี้อาหารอะไรแนะนำแบบก็จะทีกันอีกแบบนึงให้เขารู้สึกว่าสบายใจนะหลักๆคือสบายใจแล้วก็เราก็เป็นตัวของตัวเองด้วยนะครับ
ครับ อือฮึ
เป็นตัวของตัวเองในแบบที่ถูกทางนะ
เออๆๆ
ไอ้แบบที่ถูกทางบางทีแบบไปฝืนเนี่ยเราฝืนมากๆไปคุยกับคนมันก็
อาจริงๆเขาก็เออๆ
เขาก็รู้สึก ไม่ดีเหมือนกันนะนึกออกไหมเขาก็รู้สึกได้ว่า
เขาก็น่าจะสังเกตได้เออ
คุยกับกูแบบเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะ